เขาบอกว่าผู้ว่ากทมยุคนี้ไม่ต้องคิดอะไรก็ได้ อ่านเรื่องของชาวบ้านเขาเยอะๆ อ่านเรื่องของประเทศอื่นที่เขาทำกันอย่างไรเยอะๆแล้วก็หยิบมาประยุกต์ใช้จบไม่ต้องคิด
ถูกต้องครับ
มีคนคิดมีคนลองผิดลองถูกไว้เสร็จสรรพเรียบร้อย
ใช่ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราไม่หยิบฉวยเอาสูตรที่มันสำเร็จจากต่างประเทศมาประยุกต์ใช้กับกทม
ผมไม่กล้าตอบแทนจริงนะพี่ดนัย
อืมอืม
นะครับเพราะว่าอย่างผมเองก็พยายามให้ข้อมูล
ครับ
ว่ากรุงเทพเนี่ยไม่ได้หนักหนาเท่ากับหลายเมืองเลย
ไม่ได้หนักกว่านิวยอร์กเอางี้ดีกว่าเออ
ไม่ได้หนักกว่าเลยครับ
แล้วไม่ได้หนักกว่าโตเกียวด้วย
ไม่ได้หนักกว่าและไม่ได้หนักกว่าเกาหลีที่เจอระลอกแรกเลย
ครับ
ระลอกแรกเห็นไหมเราถึงศูนย์แล้วนะพรุ่งนี้ยังโอ้โห
ครับ ยังหนักอยู่
ยังหนักอยู่แต่เขาใช้กระบวนการสี่ข้อนี้
ครับ เท่านั้นเอง
ทำสำเร็จ
อืม
โดยที่มีการบริหารด้วยข้อมูล
ครับ
และหลักวิชาการอย่างชาญฉลาดไม่ใช่ตามแก้ปัญหานะ
ครับ ครับ
นักบริหารยุคใหม่นะพี่ดนัย
อือหือ
ไม่ใช่ว่าผมอาสามาตามแก้ปัญหาอันนี้ไม่ใช่ก็ตามไปอีกชาตินี้ก็แก้ไม่จบ
ครับ ครับ
นักบริหารสมัยใหม่ต้องมีวิสัยทัศน์พยากรณ์ไปดักทางปัญหาพอปัญหามาวิ่งชนเราเนี่ย
ครับ ครับ
จบเลยแต่ถ้าเกิดไล่ตามแก้
อืม อืม
อีกกี่คนก็แก้ไม่ได้
แต่ว่าก็ได้จริงนะก็ไม่เห็นจะต้องใช้ vision อะไรเลย action ให้มันเป็นเท่านั้นเองมันก็จบก็มีคน vision มาหมดแล้ว
คือ
เราแค่ action
คือการประมวล
action ให้มันเป็นมันก็จบ
คือการประมวลผลหลายๆเรื่องพวกนี้มันมีความซับซ้อนในตัว
อืม อืม
เพราะงั้นการ action ผิดที่ผิดทางมันก็ลำบากโดยเฉพาะผู้นำเนี่ย
อืม
บางทีเราคนใหญ่ที่สุดเนี่ยบางทีมันก็ตัดสินใจไปโดย
อืม อืม อืม
ขาดความรู้ที่ลึกซึ้งเนี่ยความเข้าใจลึกซึ้งเนี่ยลูกน้องบางทีก็ไม่กล้าเถียงเหมือนกันในแบบสังคมไทยๆนะ
อืม อืม สังคมไทย
นะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยผมว่าสำคัญก็คือวิสัยทัศน์
ๆครับ
ความรู้การอ่านจากที่อื่นแล้วมาประยุกต์ใช้
ครับ ครับ
ประมวลผลความรู้ที่มีความซับซ้อน
ครับ
แล้วก็ตัดสินใจเพราะว่าทรัพยากรมีพร้อมอยู่แล้วครับ
ครับ ครับมีคนเติมอีกหนึ่งข้อดร.พีเอ
ครับ
มีคนเติมว่าคนที่เข้ามาแก้ปัญหาอย่าเอาการเมืองมันนำการแก้ปัญหาถ้าเอาการเมืองมานำการแก้ปัญหามันก็เป็นวัวพันหลักมันก็วนอยู่ในอ่างมันก็ล้มเหลวอย่างที่เห็นที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
แน่นอนเพราะต้องเอาใจคนทุกคนน่ะเคยไปอยู่ตรงนั้นก็ต้องคิดถึงการเมืองแหละเป็นปกติแต่ได้คิดใหม่ว่าวันนี้ถ้าเกิดเราตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลวิชาการและก็ความเข้าใจที่ลึกซึ้งเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะสำเร็จใช่ไหม
ครับบัดเดี๋ยวการเมืองมันมาเอง
นะครับ อ่าถูกต้องเลยครับพอสำเร็จปั๊บไปดูที่ผลเนี่ย
อืม
การเมืองมันจะมาเอง
เดี๋ยวเรตติ้งมาเองอะ
แน่นอนครับแต่ถ้าเกิดคิดแค่ตรงนี้ว่าถ้าเกิดทำตรงนี้เจอกลุ่มนี้ต่อต้านเราจะเสียคะแนนตรงนั้นกลุ่มนั้นต่อต้านเสียคะแนนสุดท้ายไปกันหมดไปถึงปลายทางเราก็เสียเพราะงั้นอยากจะให้ทางการเมืองเนี่ยคิดใหม่
ครับ ครับ
คิดถึงสุดท้ายแล้วคนไทยทุกคนรอดเศรษฐกิจไทยกลับมานะครับประเทศไทยปลอดภัย
ครับ อืม
ตรงนี้แก้ไขปัญหาตามข้อมูลวิชาการความเข้าใจที่ลึกซึ้งมันก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับและสุดท้ายเขาจะเข้าใจเองให้ปรับทัศนคตินิดเดียวก็ไม่ได้ออกจากเรื่องการเมืองแต่สุดท้ายแล้วทุกคนได้ประโยชน์
ครับ ครับ